สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูลที่ 15 นี้จะเป็นเรื่องจริยศาสตร์พลังความคิดและการใช้เหตุผลในอารยธรรมโลกนะคะ ซึ่งในโมดูลนี้จะประกอบไปด้วย 3 ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่ 1 คือจริยศาสตร์ในอารยธรรมโลก ตอนที่ 2 พลังความคิดในอารยธรรมโลก และก็ตอนที่ 3 นะคะ การใช้เหตุผลในอารยธรรมโลกค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ ดังนี้คืออยากจะให้นักศึกษานะคะ ข้อแรกเลยสามารถอธิบายจริยศาสตร์ในอารยธรรมโลกได้ 2 นะคะ ให้นักศึกษาสามารถอธิบายพลังความคิดในอารยธรรมโลกได้ แล้วก็ 3 นะคะ อธิบายการใช้เหตุผลในอารยธรรมโลกได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนแรกก่อนนะคะ ตอนแรกเนี่ยนะคะจะเป็นในเรื่องของจริยศาสตร์ในอารยธรรมโลก จะแบ่งย่อยๆออกเป็น 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือความหมายและประโยชน์ของการศึกษาจริยศาสตร์นะคะ เรื่องที่ 2 วิวัฒนาการของการรับรู้ทางจริยธรรม แล้วก็เรื่องที่ 3 นะคะ วิวัฒนาการของปรัชญาศีลธรรมค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักศึกษานะคะ ข้อแรกเลยต้องอธิบายความหมายและประโยชน์ของการศึกษาจริยศาสตร์ได้ 2 นะคะ นักศึกษาสามารถอธิบายวิวัฒนาการการรับรู้ทางจริยธรรมได้ 3 นักศึกษาสามารถอธิบายวิวัฒนาการของปรัชญาศีลธรรมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตอนแรกเลยนะคะ เรื่องแรกเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงความหมายและก็ประโยชน์ของการศึกษาจริยศาสตร์ค่ะ ความหมายของจริยศาสตร์คืออะไรนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ศึกษาพยายามแสวงหานะคะ ความดีสูงสุดของชีวิตมนุษย์ว่าแบบไหนที่เรียกว่าชีวิตที่ดีนะคะ อุดมคติของชีวิตเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงศึกษานะคะ อธิบายเหตุผลถึงการกระทำของมนุษย์นะคะ ว่าการกระทำแบบไหนที่เรียกว่าดี แบบไหนที่เรียกว่าไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าปรัชญาศีลธรรมนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ ทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ พยายามที่จะศึกษานะคะ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยหรือในแต่ละสังคมนะคะ ความดีความไม่ดีของแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันนะคะ ประเด็นของการ ทำแท้งอย่างเงี้ยนะคะ ในอดีตอาจจะมองว่าไม่ดีทุกกรณี ในปัจจุบันบางกรณีก็สามารถทำได้อย่างถูกกฎหมาย อันนี้เป็นมุมมองของจริยศาสตร์ที่เราจะพยายามศึกษากันนะคะ โดยปัญหาที่จริยศาสตร์พยายามหาคำตอบนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลักๆ 4 เรื่อง เรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องของการมีอยู่ของคุณค่านะคะ คุณค่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็น subjective หรือเป็น objective นะคะ ก็คือเช่นนะคะเราจะให้คุณค่าว่าสิ่งไหนดีหรือสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรา หรือว่ามันมีอะไรที่เป็นเกณฑ์สากลที่เราควรจะพยายามแสวงหาคำตอบนะคะ ข้อที่2ค่ะ พยายามจะหานะคะสิ่งที่ดีที่สุด ของมนุษย์ว่ามนุษย์ควรจะใช้ชีวิตที่ดีอย่างไรนะคะ พอเรารู้แล้วว่าอะไรดีไม่ดี เราก็จะได้เลือกใช้ชีวิตไปในทางที่ดีนะคะ ข้อที่3นะคะ ปัญหาข้อที่3คือเกณฑ์มาตรฐานการตัดสินความดีความชั่วของมนุษย์นะคะ ในการกระทำของมนุษย์นะคะ ปัญหาเรื่องเกณฑ์เนี่ยก็เป็นปัญหาที่สำคัญนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเกณฑ์การตัดสินที่แตกต่างกันนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่นนะคะ เพโตรบอกว่าการกระทำที่ดีเนี่ยคือการกระทำที่ใช้เหตุผลเป็นตัวนำ ถ้าไม่มีเหตุผลใช้อารมณ์นำเนี่ยไม่ดีนะคะ ส่วนอริสโตเติลบอกว่าการกระทำที่ดีคือการดำเนินการแบบสายกลางนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4เป็นปัญหาเรื่องอภิจริยศาสตร์นะคะ ก็คือช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้เน้นเกณฑ์การตัดสินความดีความชั่วแล้ว เพราะว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันเริ่มเล็งเห็นแล้วนะคะว่า ในแต่ละยุคในแต่ละสมัยหรือในแต่ละสังคมเนี่ยความดีความชั่วเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นนามธรรมนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามยุคสมัย เราก็พยายามมามองหาสิ่งอื่นๆแทนนะคะ ไม่ได้เน้นหาคำตอบเรื่องเกณฑ์การตัดสินแล้ว แต่มาดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของประโยชน์การศึกษาจริยศาสตร์นะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อแรกเลยแน่นอนนะคะ ก็เพื่อดำรงชีวิตที่สมแก่การเป็นมนุษย์นะคะ เราเป็นมนุษย์เราก็ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องมีการตัดสินความดีความชั่วมีเกณฑ์อะไรบางอย่าง ที่ยกระดับเราส่วนหนึ่งนะคะ ข้อที่2พยายามหาหลักเกณฑ์หรือระเบียบนะคะ ที่จะให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ3เลยก็คือนะคะมีการประเมินวิเคราะห์พฤติกรรมทางศีลธรรมทั้งในอดีต แล้วก็ปัจจุบันเรียนรู้จากในอดีตนะคะเพื่อพัฒนาศีลธรรมของชุมชนนะคะซึ่งจะเกิดผลดีในอนาคต และประโยชน์ข้อสุดท้ายนะคะเพื่อเปิดเผยคุณค่าของชีวิตให้เราได้ทราบกันนะคะแน่นอนเลยนะคะกระตุ้นให้มนุษย์ตั้งคำถามแล้วก็คิดว่า ชีวิตที่ดีควรจะเป็นอย่างไร การดำเนินการความดีคืออะไรนะคะ ส่งผลให้เราเกิดความสำนึกนะคะ กระตุ้นสำนึกทางศีลธรรมของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ทั้ง4ข้อของการศึกษาเกี่ยวกับจริยศาสตร์ค่ะ เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการการรับรู้ทางจริยธรรมนะคะซึ่งวิวัฒนาการเนี่ยนะคะในแง่ของประวัติศาสตร์เราสามารถแบ่งวิวัฒนาการออกเป็น6ยุคด้วยกันนะคะ1เลยนะคะยุคแรกคือยุคแห่งความมืดสลัวของมโนธรรมก่อนที่จะมีมนุษย์ขึ้นนะคะแน่นอนเลยเรื่องของการตัดสินคุณค่าทางจริยธรรมเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับมนุษย์นะคะอย่างในอดีตที่ อย่างที่เราทราบกันนะคะเมื่อก่อนที่จะมีมนุษย์อาจจะเป็นโลกของไดโนเสาร์หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้เขาบอกว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าสัตว์ใช้ การดำเนินชีวิตตามสัญชาตญาณนะคะจะไม่มีมโนธรรมหรือว่าตัดสินว่าสัตว์ตัวนี้เลวตัวนี้ไม่ดีตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นยุคก่อนที่จะเกิดมนุษย์ขึ้นนะคะ2คือยุคของการกระทำตามจารีตประเพณีเมื่อเริ่มมีมนุษย์นะคะพอเริ่มมีมนุษย์เกิดขึ้น ทางหลักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราวิวัฒนาการมาจากการเป็นลิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ในทางศาสนาอาจจะบอกว่าเป็น แล้วแต่ศาสนานะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะอย่างไรก็ตามพอเมื่อมีมนุษย์เกิดขึ้นนะคะการอยู่ร่วมกันของคนเนี่ยนะคะย่อมต้องมีกฎกติกาอะไรบางอย่างตอนแรกยังไม่ถึงเกิดระบบแบบกฎหมายนะคะก็เกิดเป็นการทำตามจารีตประเพณีนะคะเช่นการไปขโมยของคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดก็ต้องถูกลงโทษตามจารีตอาจจะถูกขับไล่จากหมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นยุคที่2นะคะยุคที่3นะคะเป็นยุคของการกระทำตามกฎหมายเมื่อมีระบบกษัตริย์เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์อยู่รวมกันมากขึ้นมากขึ้นนะคะจารีตนี่เอาไม่อยู่แล้วนะคะหลายคนบอกว่าอ้าวทำอย่างนี้ผิดผีแต่ยุคหลังๆพอมนุษย์อยู่ร่วมกันเยอะขึ้นเริ่มไม่สนใจนะคะ ก็เลยต้องเริ่มมีกฎหมายที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะส่วนใหญ่กฎหมายจะกำหนดบทลงโทษนะคะจะไม่ได้กำหนดการให้รางวัลนะคะอันนี้ก็ทำให้มนุษย์เกิดเกรงกลัวนะคะไม่กล้ากระทำความชั่วหรือทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพราะว่ามีกฎหมายรองรับอยู่ในยุคที่4นะคะเขาบอกว่าเป็นยุคการกระทำตามเจ้าลัทธิหรือว่าศาสดานะคะ หลังๆเนี่ยเริ่มเกิดนะคะอาจจะเป็นเจ้าลัทธิลัทธิอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเต๋าหงจื้อเป็นพราหมณ์ฮินดูเป็นพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเริ่มเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นหลายๆคนเริ่มหันไปพึ่งนะคะลัทธิต่างๆเหล่านี้ลัทธิเต๋าบอกว่าชีวิตที่ดีเนี่ยต้องใช้ไปแบบธรรมชาตินะคะอยู่กับธรรมชาติมีหยินมีหยางอะไรก็แล้วแต่ในทางพราหมณ์ฮินดูนะคะก็อาจจะบอกว่าการนับถือพระเจ้าการสวดมนต์การอะไรเป็นสิ่งที่ดีก็แล้วแต่เลยทีนี้คนก็จะเริ่มเลือกนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะไปอยู่ในลัทธิไหนหรือศาสนาไหนนะคะยุคที่5นะคะเป็นยุคที่กระทำตามเหตุผลเมื่อมีระบบปรัชญาเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นยุคที่คนเริ่มมองว่าทำไมแต่ละศาสนาสอนไม่เหมือนกันเลยนะคะคล้ายๆกันว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแต่มันก็จะมีหลักอะไรบางอย่างที่ศาสนานี้ห้ามศาสนานี้ไม่ห้ามคนก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะคะก็เลยเริ่มเกิดการใช้เหตุผลขึ้นในระบบปรัชญานะคะเป็นยุคที่5ส่วนในยุคสุดท้ายนะคะยุคที่6นะคะเป็นยุคการใช้วิพากษ์วิจารณ์ในปัจจุบันนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่เราเห็นถึงความหลากหลายของศาสนาของกฎหมายของจารีตประเพณีแล้วก็ระบบความคิดต่างๆนะคะทำให้มนุษย์เนี่ยเริ่มรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของการรับรู้ทางจริยธรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกตายตัวแต่ว่าเราก็จะวิพากษ์วิจารณ์เป็นกรณีกรณีไปนะคะอย่างเช่น เรื่องการทำแท้งอย่างเงี้ยกรณีนี้อาจจะทำได้กรณีนี้ไม่ได้นะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ถูกต้องอันนี้เป็นยุคในปัจจุบันนะคะที่เราจะเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เรื่องต่อไปนะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของวิวัฒนาการของปรัชญาศีลธรรมค่ะซึ่งวิวัฒนาการนี้นะคะจริงๆแบ่งออกเป็นหลายยุคด้วยกันนะคะเพราะว่าเรามีวิวัฒนาการเรื่อยมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะหลักๆแล้วแบ่งออกเป็น4ยุคด้วยกันนะคะยุคที่1คือยุคโบราณนะคะในยุคโบราณแน่นอนการที่เราจะยึดว่าอะไรดีอะไรไม่ดีส่วนใหญ่นะคะเราก็จะทำตามนักคิดหรือว่าศาสดานะคะกลุ่มแรกเลยนะคะเป็นศาสนาในยุคโบราณค่ะที่เกิดขึ้นก็มีพราหมณ์ฮินดูยิวพุทธเต๋าขงจื้อพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มศาสนาในสังคมยุคโบราณนะคะ ต่อมานะคะเป็นกลุ่มของนักคิดที่เน้นการหาความสุขในโลกนี้นะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นในยุคโบราณเหมือนกันนะคะจริงๆมีหลายกลุ่มด้วยกันนะคะมี5กลุ่มนะคะ1พวกโซฟิส2พวกสโตอิก3พวกสุขนิยม4พวกเอพิคิเรียนส์แล้วก็5พวกซีนิกพวกนี้ส่วนใหญ่เน้นการหาความสุขนะคะตัวอย่างเช่นนะคะพวกสุขนิยมก็จะมองว่า ชีวิตที่ดีนะคะสิ่งที่เราควรทำก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขอันนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ดีที่ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะต่อมานะคะอีกกลุ่มหนึ่งของยุคโบราณเป็นกลุ่มนักคิดที่ไม่ได้แสวงหาความสุขนะคะแต่แสวงหาความรู้นะคะส่วนใหญ่หลักๆแล้วนะคะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อก็คือมีนักคิดนะคะนักปรัชญาที่ชื่อว่าโซเครติสเพโตรแล้วก็อริสโตเติลนะคะพวกนี้จะเน้นที่จะหาความรู้นะคะเพราะมองว่ายิ่งเรารู้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าชีวิตแบบไหนที่เราควรจะดำเนินที่ควรจะใช้นะคะอันนี้เป็นในยุคโบราณนะคะส่วนต่อมานะคะยุคที่2เป็นยุคกลางค่ะยุคกลางเนี่ยนะคะกำเนิดศาสนาใหม่ขึ้น2ศาสนาเพิ่มเติมจากในยุคโบราณนะคะก็คือศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะส่วนใหญ่แนวคิดนะคะทางจริยศาสตร์ของยุคกลางเนี่ยนะคะก็จะถูกคิดค้นนะคะด้วยกลุ่มที่เป็นนักบวชนะคะเช่นเซนต์ออกัสตินนะคะเซนต์ออกัสตินเนี่ยก็มองว่าคุณธรรมสูงสุดของมนุษย์เนี่ยนะคะก็คือการที่จะรักพระเจ้านะคะถวายชีวิตให้กับพระเจ้าไปเลยนะคะหรือตัวอย่างเช่นเซนต์โทมัสอควายนัสนะคะอันนี้ก็มองว่าการกระทำดีเนี่ยก็คือ อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะพยายามทุกวิถีทางที่จะเข้าถึงพระเจ้าเพราะพระเจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นในยุคกลางนะคะค่ะยุคที่3นะคะเป็นยุคใหม่ค่ะในยุคนี้นะคะเกิดแนวคิดทางจริยธรรมใหม่ๆขึ้นมาหลายแนวคิดเลยนะคะอันแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของความสำนึกในหน้าที่นะคะแบบนี้เนี่ยก็เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนถ้าทุกคนทำตามหน้าที่รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรแล้วปฏิบัตินะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้สังคมสงบสุขนะคะ 2เลยนะคะก็คือเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตนนะคะหรือผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะเชื่อว่าจริงๆแล้วความจริงสูงสุดอะไรพวกนี้จริยธรรมพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นนามธรรมอาจจะเข้าถึงได้ยากหรือเข้าถึงไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราได้ประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะต่อมาพัฒนาขึ้นมาจากประโยชน์ส่วนตนนะคะเป็นหลักประโยชน์ส่วนรวมนะคะมองว่าสิ่งที่ดีก็คือสิ่งที่จะให้ประโยชน์กับคนในกลุ่มที่มากที่สุดนะคะอันนี้เน้นประโยชน์ส่วนรวมนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีบางอย่างการกระทำเราเนี่ยอาจจะต้องยอมเสียสละยอมลำบากเพื่อให้คนอื่นส่วนใหญ่ได้ผลประโยชน์อันนี้นะคะก็เป็นในหลักของประโยชน์ส่วนรวมหรือสุดท้ายนะคะเป็นในเรื่องของการใช้จารีตประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละสังคมเป็นหลักยึดนะคะอันนี้ก็มีเหมือนกันหลังๆเราจะเริ่มตระหนักในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะบางคนอาจจะทำ แบบนี้ได้ในบางสังคมแต่ในสังคมเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยหลังๆหลายคนเริ่มจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะว่ามันมีความหลากหลายจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบนะคะโดยที่ไม่ต้องไปยึดว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเป็นแบบ แน่นอน 100% นะคะส่วนในยุคปัจจุบันนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเป็นหลักจริยศาสตร์แบบสมัยใหม่นะคะซึ่งมีหลายแนวคิดที่เกิดขึ้นมานะคะแต่ว่าหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่ยึดติดนะคะว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะคะไม่มีการสรุปแบบตายตัวนะคะซึ่งทำให้นะคะมีความยุ่งยากเหมือนกันนะคะในเรื่องของการใช้ภาษาการตีความการถกเถียงทำให้ในปัจจุบันเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเป็นยุคของการวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรที่มันถูกหรือมันผิดกันแน่แบบในยุคของศาสนาค่ะ ในตอนที่2นะคะเรื่องพลังความคิดในอารยธรรมนะคะจะประกอบไปด้วย3เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องที่1นะคะความสามารถในการคิดของมนุษย์เรื่องที่2การใช้ภาษาเป็นสื่อในการแสดงออกทางความคิดนะคะแล้วก็เรื่องที่3เป็นเรื่องของฐานความคิดในโลกตะวันตกแล้วก็โลกตะวันออกนะคะที่แตกต่างกันนะคะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะให้นักศึกษานะคะหลังจากศึกษาแล้วเนี่ยนะคะข้อแรกเลยคือสามารถอธิบายการทำงานของสมองกระบวนการคิดแล้วก็คุณค่าของการคิดได้นะคะข้อที่2คือสามารถระบุรูปแบบ ของภาษาที่ใช้สื่อความคิดได้ ข้อที่3นะคะสามารถระบุรูปแบบของการแสดงถึงความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลได้นะคะแล้วก็ข้อที่4สามารถเปรียบเทียบฐานความคิดในโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกได้นะคะ โดยเราจะมาดูกันเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของความสามารถในการคิดของมนุษย์ค่ะ ค่ะมนุษย์เราเนี่ยนะคะสามารถคิดได้คิดเป็นเนื่องจากเรามีระบบหรือสมรรถนะของสมองนะคะโครงสร้างของมนุษย์เนี่ยนะคะมีสมองมีการเชื่อมโยงระบบประสาททำให้เกิดกระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายนะคะโดยจริงๆแล้วสมองเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะคะเช่นส่วนของแกนกลางหรือก้านสมองเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของการควบคุมการหายใจการไหลเวียนของโลหิตนะคะต่อมานะคะเป็นสมองในส่วนของควบคุมการคิดนะคะอันนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ซีกที่หลายๆท่านอาจจะรู้กันนะคะก็คือแบ่งออกเป็นซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวานะคะซึ่งทำงานไม่เหมือนกันนะคะในซีกขวาส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะเป็นในเรื่องของการรับรู้อารมณ์ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการนะคะส่วนซีกซ้ายจะควบคุมในเรื่องของการรับรู้การใช้เหตุผลการคิดวิเคราะห์การพูดการคำนวณหรือว่าการใช้ภาษานะคะซึ่งสมรรถนะของสมองทั้งสองซีกในแต่ละบุคคลอาจจะไม่เท่ากันหรือบางคนอาจจะเก่งสมองใช้สามารถฝึกได้ทั้งสองซีกเลยก็เป็นไปได้นะคะซึ่ง คุณค่าของสิ่งที่เวลาเราคิดเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะพลังของความคิดเกิดอะไรขึ้นความคิดกำหนดการแสดงออกของมนุษย์ค่ะเวลาเราคิดอะไรเราก็จะแสดงออกแบบนั้นใช่ไหมคะทำให้เรารู้จักจัดการนะคะ ช่วยทำทรัพยากรต่างๆจัดการทรัพยากรต่างๆให้เป็นระบบระเบียบอันนี้ก็เป็นคุณค่าของความคิดนะคะทำให้มนุษย์รู้จักประดิษฐ์สิ่งที่สวยงามหรือสิ่งที่ประณีตนะคะไม่ว่าจะเป็นดนตรีงานศิลปะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลงนะคะแน่นอนเลยการคิดของมนุษย์เนี่ยทำให้โลกนี้เปลี่ยนไปอย่างเยอะมากๆเลยนะคะบางประเด็นก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะแต่บางอย่างก็อาจจะเกิดผลเสียซึ่งมนุษย์ก็จะพยายามคิดค้นป้องกันหาทางแก้ไขยับยั้งปัญหาเหล่านั้นอยู่เสมอๆนะคะในทุกยุคนะคะโดยการคิดของมนุษย์นะคะผ่านมาแล้วเนี่ยแบ่งออกเป็น4ยุคด้วยกันนะคะอาจจะบางคนเรียกว่าเป็นหลายคลื่นนะคะคลื่นลูกแรกของการคิดเนี่ยคือเรื่องของสังคมเกษตรนะคะเราก็คิดที่จะปลูกพืชปลูกผักนะคะตั้งถิ่นฐานยุคที่2นะคะคลื่นลูกที่2เนี่ยก็คือสังคมอุตสาหกรรมเริ่มคิดผลิตเครื่องจักรขึ้นนะคะไม่ต้อง handmade อย่างเดียวนะคะในคลื่นลูกที่3นะคะก็คือสังคมเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเริ่มมี โทรคมนาคมหรือการสื่อสารอะไรต่างๆนะคะในยุคนี้เริ่มคิดค้นขึ้นเพื่อความสะดวกสบายในคลื่นลูกที่4นะคะก็คือสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างเช่นในปัจจุบันนี้เองนะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา เป็นสื่อในการแสดงออกทางความคิดนะคะแน่นอนเลยนะคะภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราไม่สามารถคิดได้โดยที่ไม่ใช้ภาษานะคะลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราจะคิดอะไรบางอย่างแต่เราจะไม่ใช้ภาษาไทยอังกฤษหรือภาษาใดๆเลยเราจะคิดได้หรือไม่นะคะแน่นอนเลยคิดไม่ได้นะคะเราต้องใช้ภาษานะคะพวกเราเนี่ยนะคะอาจจะใช้ภาษาไทยซึ่งก็หลักๆแล้วการใช้ภาษาจะแบ่งออกเป็น4แบบด้วยกันนะคะที่จะทำให้เราคิดนะคะแบบแรกเลยนะคะก็คือการพรรณนานะคะวัตถุประสงค์ของการพรรณนาเนี่ยนะคะก็เพื่อแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความคล้อยตามนะคะ แบบที่2นะคะก็คือการบรรยายการบรรยายเนี่ยเพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเกิดมโนภาพข้อเท็จจริงนะคะรับรู้ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะคะนี่เป็นการบรรยายส่วนการอธิบายนะคะอันต่อมาก็คือเพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรื่องที่เสนอว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลนะคะต่อมานะคะในแบบที่4คือชวนให้เชื่อแบบนี้นะคะก็คือพยายามที่จะพูดโน้มน้าวนะคะให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเกิดการเชื่อถือตามในเรื่องที่เรานำเสนอนะคะ เรื่องต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของฐานความคิดในโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกในโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกแน่นอนเลยเรามีระบบความคิดหรือว่ารากฐานทางความคิดที่แตกต่างกันส่งผลให้พวกเราที่ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนะคะของเราเนี่ยเป็นโลกตะวันออกนะคะก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งที่ต่างจากพวกฝรั่งนะคะที่อยู่ในโลกของตะวันตกนะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่ารากฐานมันถูกพัฒนามาต่างกันนะคะเรามาดูกันอันแรกเลยนะคะในโลกของตะวันตกมีวิวัฒนาการหรือว่ามีรากฐานเป็นอย่างไรนะคะรากฐานของเขาเลยมาจากชาวกรีกนะคะที่เป็น กลุ่มแรกนะที่วางรากฐานระบบการใช้เหตุผลนะคะ การใช้เหตุผลของชาวตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเวลาตัดสินอะไรบางอย่างเขาจะใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะส่งผลให้สังคมเขาเป็นแบบไหนนะคะเขาก็จะเน้นในเรื่องของการให้เสรีภาพในการใช้เหตุผลนะคะปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอกภาพของความรู้เขาจะพยายามใช้เหตุผลในการอธิบายสิ่งต่างๆนะคะก่อให้เกิดเป็นรากฐานของแนวคิดแบบวิทยาศาสตร์นะคะเช่นเวลาฟ้าร้องฝนตกนะคะในแถบบ้านเราอาจจะแบบพระเมขลาหรืออะไรสู้กันนะคะยักษ์เยอะแต่ของเขาอาจจะพยายามหาว่ามันคืออะไรทำไมฟ้าถึงต้องผ่าหรือฟ้าถึงต้องร้องนะคะต่อมานะคะเขามีการแสวงหาความรู้ที่เป็นแบบ การคิดแบบเหตุผลแล้วก็มีระบบระเบียบนะคะแล้วก็ความรู้เพื่อความรู้เองนะคะไม่ได้หาความรู้เพื่อไปสนับสนุนความเชื่ออะไรต่างๆนะคะต่อมาในทางซีกโลกตะวันออกนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะอารยธรรมในโลกตะวันออกที่ดังๆเลยก็จะมีจีนกับอินเดียนะคะชาวอินเดียเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นนักคิดที่มีความสามารถนะคะแล้วก็มีการใช้เหตุผลแต่การใช้เหตุผลของซีกโลกทางตะวันออกอาจจะแตกต่างจากซีกโลกทางตะวันตกนะคะ อย่างชาวอินเดียเองเนี่ยนะคะก็จะมีลัทธินะคะอย่างเช่นนยายะเนี่ยเขาบอกว่าความรู้ต้องได้มาจาก4วิธีคือ1ความรู้ประจักษ์2ความรู้เปรียบเทียบ3ความรู้จากการบอกเล่าของผู้อื่นหรือ4ความรู้จากการอนุมานอันเนี้ยจริงๆแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าคนตะวันออกหรือว่าพวกเราเองเนี่ยนะคะก็มีการใช้เหตุผลในแบบของพวกเราแต่พวกเรานะคะชาวตะวันออกเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะนะคะไม่ได้มีการใช้เหตุผลแล้วก็มีเสรีภาพในการใช้เหตุผลนะคะอย่างเป็นปัจเจกเท่าคนของตะวันตกนะคะทำให้รากฐานทางความคิดเนี่ยแตกต่างกันและแน่นอนทางตะวันออกส่วนใหญ่นะคะจะ เน้นความศรัทธาความเชื่อในศาสนานะคะซึ่งบางทีจะไม่กล้าคิดนอกกรอบอะไรที่มันดูแบบคิดแล้วอาจจะไปขัดแย้งกับศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามไม่ไปแตะนะคะแต่ในทาง ตะวันตกเนี่ยเขาอาจจะใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะโดยบอกมาเลยนะคะออกมาเลยว่ามันไม่เป็นจริงไปตามอย่างที่ศาสนาบอกอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เขาก็เกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ก่อนเรานะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นตอนที่3เกี่ยวกับการใช้เหตุผลในอารยธรรมโลกนะคะจะประกอบไปด้วย4เรื่องด้วยกัน1ก็คือการใช้เหตุผลแบบนิรนัย2การใช้เหตุผลแบบอุปนัย3การใช้เหตุผลแบบวิทยาศาสตร์แล้วก็4ข้อบกพร่องในการใช้เหตุผลนะคะซึ่งหลังจากศึกษาแล้วนะคะอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยนะคะข้อแรกเลยสามารถอธิบายลักษณะสำคัญของการใช้เหตุผลแบบนิรนัยได้2ก็คืออธิบายลักษณะสำคัญของการใช้เหตุผลแบบอุปนัยได้3คือนักศึกษาสามารถอธิบายลักษณะสำคัญของการใช้เหตุผลแบบวิทยาศาสตร์ได้และ4นะคะสามารถอธิบายเกี่ยวกับข้อบกพร่องในการใช้เหตุผลได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักนะคะกับ4รูปแบบเนี่ยนะคะเราต้องมาดูก่อนว่ามีคำหลักๆใดที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับการใช้เหตุผลนะคะอันแรกเลยก็คือคำว่าตรรกศาสตร์นะคะอันนี้ก็เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการแสดงความคิดเห็นผ่านออกมาทางภาษาเพื่อมุ่งพิสูจน์ความถูกผิดหรือกฎเกณฑ์การใช้เหตุผลนะคะ2เลยคำว่าเหตุผลคืออะไรก็คือความสามารถในการคิดของสมองมนุษย์นะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการใช้เหตุผลแบบนิรนัยกันนะคะว่าเป็นอย่างไร จริงๆแล้วการใช้เหตุผลแบบนิรนัยเนี่ยนะคะเป็นกระบวนการอ้างเหตุผลนะคะที่เริ่มจากหลักการหรือกฎเกณฑ์ที่เป็นยอมรับที่ถูกยอมรับอย่างสากลนะคะส่วนใหญ่นะคะอาจจะเป็นความรู้แบบคณิตศาสตร์หรือความจริงเชิงนามธรรมอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็นำความจริงเหล่านั้นมาสรุปนะคะเช่นนะคะ ความรู้แบบนิรนัยเนี่ยบอกว่าสามเหลี่ยมนะคะรวมกันแล้วเนี่ยต้องมีมุม180องศาอันนี้เป็นความรู้แบบนิรนัยก็คือสากลถูกยอมรับใช่ไหมคะ เวลาเราวาดรูปสามเหลี่ยม1รูปเราก็สามารถนิรนัยได้ว่าสามเหลี่ยมของเราเนี่ยมันต้องมีมุมรวมกัน3มุมเท่ากับ180องศาเพราะว่ามันมีความจริงแบบสากลอยู่นะคะอันนี้เป็นแบบนิรนัยจำง่ายๆเลยนิรนัยเนี่ยนะคะก็คือเป็นการอ้างจากหลักการใหญ่ไปสู่สิ่งย่อยนะคะหลักการใหญ่ก็คือสามเหลี่ยมทั้งโลกเลยเนี่ยรวมกันมุมเนี่ย180องศาสามเหลี่ยมที่เราวาดเล็กๆเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งย่อยรวมกันก็ต้องได้180องศาเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นแบบนิรนัยหรือถ้าอ้างว่ามนุษย์ทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ต้องตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าอันนี้เป็นแบบความจริงสากลถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแดงก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเพราะฉะนั้นแดงสักวันหนึ่งก็ต้องตายต้องเสียชีวิตไม่สามารถอยู่ไปตลอดได้อันนี้เป็นการใช้เหตุผลแบบนิรนัยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูแบบอุปนัยนะคะแบบอุปนัยก็คือสลับกันนะคะแบบอุปนัยเนี่ยนะคะเป็นกระบวนการอ้างเหตุผลที่อาศัยความเชื่อหรือประสบการณ์ของบุคคลเป็นตัวตั้งนะคะ อุปนัยเนี่ยส่วนใหญ่จะสรุปเกินข้ออ้างนะคะก็อนุมานจากสิ่งย่อยๆหลายๆสิ่งรวมกันแล้วก็ไปสรุปเป็นไอเดียใหญ่ๆนะคะ แบบที่3นะคะเป็นการใช้เหตุผลแบบวิทยาศาสตร์นะคะแบบวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะมีกระบวนการหรือขั้นตอนที่เป็นหลักนะคะที่ยึดกันอย่างเป็นสากลข้อแรกเลยนะคะในการที่จะคิดใช้เหตุผลแบบวิทยาศาสตร์เราต้องพิจารณาสาเหตุของปัญหาก่อนนะคะว่าปัญหาคืออะไร 2. สังเกตปรากฏการณ์นั้นนะคะเริ่มจากการ สังเกตนะคะหลังจากเจอปัญหาเราก็สังเกต 3 ก็คือตั้งสมมติฐานเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นะคะ 4 ก็คือพยายามพยากรณ์ปรากฏการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ 5 ก็คือทดสอบหรือทดลองสมมติฐานนะคะ ต่อมา 6 ก็คือเป็นการสรุปความรู้ที่เราได้จากการทดสอบหรือทดลองออกมาเป็นทฤษฎีนะคะ ในเรื่องที่4นะคะจะเป็นในเรื่องของข้อบกพร่องในการใช้เหตุผลซึ่งในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ การใช้เหตุผลเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เรามาดูกันว่าบกพร่องแบบไหนได้บ้าง แบบแรกเลยนะคะ คือการใช้ภาษาบกพร่องค่ะ แน่นอนอย่างที่บอกไปนะคะ เวลาเราจะคิดหรือเวลาเราจะให้เหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราต้องใช้ภาษา แต่ถ้าการใช้ภาษาของเราไม่ดีหรือบกพร่องมันจะส่งผลนะคะ ให้การใช้เหตุผลนั้นเนี่ยผิดพลาดได้ 2 คือคำกำกวมนะคะคำกำกวมนะคะ คำว่าตาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะหมายถึงลูกตาหรือหมายถึงตาที่เป็นคุณตาก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่นำมาอ้างเนี่ยเนื้อหาบกพร่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้างสิ่งที่เกิดก่อนเป็นสาเหตุของสิ่งที่เกิดตามมา การด่วนสรุปนะคะ การตั้งสมมติฐานที่สรุปไม่ได้ หรือการเล่นแง่อย่างผิดๆ พวกนี้นะคะ เป็นข้อบกพร่องในการใช้เหตุผลทั้งสิ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ข่าวนะคะ ช็อกกราดยิงร้านสปา 3 แห่งในแอตแลนตา ผู้ตายเนี่ยมี 8 ชีวิตนะคะ โดยเป็นเชื้อสายชาวเอเชียไป 6 ก็เลยสรุปนะคะว่าแสดงว่าการกราดยิงครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่การทำร้ายคนเอเชีย หรือว่ากระแสของการต่อต้านการเกลียดคนเอเชียในอเมริกา ซึ่งจริงๆแล้วนะคะอาจจะเป็นการด่วนสรุป เพราะว่าผู้ตายอาจจะ สติไม่ดีแล้วก็ฆ่าไปทั่วก็เป็นไปได้นะคะ ต้องสืบสวนให้แน่ชัดก่อนนะคะ สุดท้ายนะคะ บกพร่องโดยการทิ้งเหตุผลหรือใช้จิตวิทยานะคะ ไม่ว่าจะอ้างความไม่รู้ อ้างคนส่วนมาก อ้างการแย้งที่ตัวบุคคล อ้างว่าผู้อื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ หรือการขอความเห็นใจนะคะ อ้างความไม่รู้เนี่ย เช่น ปัจจุบันเนี่ยมันคลุมเครือนะคะ ในเรื่องของกระแสกัญชาว่าถูกกฎหมายหรือยัง ถูกแบบไหนไม่ถูกแบบไหนเราก็เลยครอบครองกัญชาแล้วก็เสพกัญชา พอตำรวจจับเราก็บอกอ้าวไม่รู้นึกว่าถูกกฎหมายแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะ อ้างความไม่รู้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อยากจะให้ไปศึกษาในเอกสารประกอบการเรียนการสอนเพิ่มเติมด้วยนะคะ